เห็นไหมครับทุกคน Blox Fruits แม่งมีคนใจดีครับทุกคน ร้าน Nemo Shop ร้านขาย ID ไก่ตันสุดเทพมีตั้งแต่ราคา 39 บาท จนไปถึง ID ไก่ตันผลตื่นโมจิ mastery ครบพร้อม PVP ราคา 89 บาท ตอนนี้ทางร้าน Nemo Shop มี ID ไก่ตันเผ่า V4 ครบทุกเผ่าให้เลือกซื้อได้เลยนะครับ และทางร้านยังมี ID ไก่ตันเผ่า V4 ขั้น 10 โคตรตึงให้เลือกซื้อเลือกสุ่มได้เลยนะครับทุกคน ถ้าใครต้องการทำเผ่า V4 ทางร้าน Nemo Shop มีบริการช่วยทำเผ่า V4 ด้วยนะครับทุกคน ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้ผม Wine 1133เนื้อนะครับนะคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Blox Fruits กันอย่างเช่นเคยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็น NPC ที่อยู่ข้างๆผมไหมคุณผู้ชมไอตัวเขียวๆเนี่ย ทรงผมเหมือนกับกระโปรงกระปะ <laughs> มีฟันแหลมๆด้วยนะ เชื่อว่าส่วนน้อยที่จะรู้จักนะครับทุกคนนะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ๆนี่บอกเลยว่าแทบจะไม่รู้จักเลยว่า NPC ตัวนี้มันมีหน้าที่ทำอะไรนะครับทุกคน ถ้าหากใครรู้ช่วยกันคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับทุกคนว่า NPC ตัวนี้มันมีหน้าที่ทำอะไรนะครับทุกคน ห้ามขี้โกงนะ ห้ามไปดูคอมเมนต์คนอื่นนะ ให้ตอบตามความจริงนะครับทุกคนนะ ผมเชื่อว่าน้องๆหลายคนน่าจะรู้อยู่ แต่ก็ยังมีอีกส่วนที่ยังไม่รู้นะครับทุกคนคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็กลับมากับคอนเทนต์ผลกากแลกผลเทพนะครับทุกคน ในส่วนของผลกากที่เราจะเอาไปแลกเราจะใช้เป็นผลถาวรนะครับ ตัวอย่างแบบกิโลถาวรสปินถาวรอย่างนี้นะทุกคน เรามาดูกันซิว่าผู้เล่นใน Blox Fruits จะใจดีหรือเปล่านะครับทุกคนนะคุณผู้ชมถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเทรดกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปเราก็ต้อง give ผลถาวรเข้ากระเป๋าเราก่อนนะครับทุกคนนะ เราจะใช้เป็นผลอะไรเอ่ยวันนี้ใช้เป็นสปินถาวรแล้วกันนะครับทุกคน มา จัดไปครับผม ครั้งที่หนึ่ง โอเคครับ ครั้งที่สอง มันเทรดได้5 ครั้งอ่ะในใจคือแบบอยากจะเทรดให้ได้สัก10 ครั้งนะ แบบจะได้เทรดกันสนุกสนุกมันๆนะคลิปจะได้แบบยาวๆนะครับทุกคนเสียดายมากเลย จัดไปครับ ครั้งที่สาม ผลสปินถาวรก็ดีนะทุกคนนะเผื่อเราแบบอยากไปที่สูงอยากไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้สปินบินไปนะทุกคนนะถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ครั้งที่สี่โอเค มาครั้งที่ห้า จะได้แค่5 ครั้ง ถ้าได้เยอะกว่านี้บอกเลยว่ามันจะจัด ไป
1 hour later.
มาพ่อหนุ่ม สนใจสปินตึงๆหรือเปล่าพ่อหนุ่ม
Wow.
ผลสั่นเหรอ เฮ้ยไม่ได้นะสปินมันตึงนะ ผลสั่นบินไม่ได้นะผลสปินบินได้นะ
Huh?
สนใจป่ะครับพ่อหนุ่ม อย่าเงียบดิ โอเค อยู่ ใครมาถือผลแสงตรงเนี้ย ผลแสงเหรอ เขามีผลแสงเยอะเหรอ ดาว ไม่ได้นะผลแสงมันกะโลโกโสผลแสงมันกาก สุ่มผลปีศาจดีกว่า ชึบชึบโอ้โหสโมกตึงๆ โอ้โห ไม่ได้คนนี้ไม่ได้ต้องคนนี้ มา คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือผลสั่น สั่นแสง มา นี่ สปินถาวรตึงๆ เลิฟเหรอ ผลเลิฟบาเลีย ไดมอนด์ <laughs> แถมผลนอกด้วย อ่ะประเดิมให้คนแรกแล้วกัน เอาไปเลยครับ สปินถาวรตึงๆ <laughs> เอาไปบินเล่นในสนุกสนานเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ครั้งที่หนึ่ง <laughs> Thank you ไม่เป็นไรครับไปถือว่าประเดิมห้องแรกแล้วกัน ย้ายเซิร์ฟดีกว่า มีใครสนใจเทรดกับสปินตึงๆหรือเปล่าพ่อหนุ่ม นี่ครับ สปินตึงๆ <laughs> สปินโอ้โห ให้สปินคืนเลยเหรอ ฮะ ได้ บูลลี่ผลสปินพี่เหรอ ได้ มา บูลลี่สปินเหรอ ประกาศบูลลี่ผลสปินนะ ผลสปินเป็นผลที่ no one no god no หนึ่ง คือเป็นผลที่โคตรเทพนะครับทุกคน ในอนาคตมันจะกลายเป็นผลที่มีมูลค่าหลักล้านบวกๆนะครับทุกคน ได้เลยประกาศบูลลี่เหรอ มากด ตัวเดียว6 5 4 3มาครับพ่อหนุ่ม สนใจสปินถาวรไหมครับ ตึงๆเลยนะครับ เอาไปบินเล่นแบบชิวๆนะครับ เฮ้ยชาโดว่ะ เฮ้ยชาโดก็น่าสนนะครับทุกคน เขาให้ประตูด้วยชาโดโอ้ให้เยอะเลยคนนี้ โอ้โห เหลี่ยมหรือเปล่าเนี่ย ฮะ โลกมันกลมแต่คนมันเหลี่ยมหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหลพ่อหนุ่ม ไอ้ทรงนี้ไม่น่าแลกอะทรงนี้น่าแบบจะเอามาอวดเฉยๆนะ ทรงนี้นะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ฮัลโหล my friend ฮัลโหล ไม่อยู่นะครับทุกคน VIP God มาครับ อ้าว ตีนหมี แสง ไฟโอ้ฟีนิกซ์โอเค ไปครับ ตีนหมีนี่ผมคิดว่าอัปเดต 20 เนี่ยต้องมีการ rework แน่นอนนะทุกคนนะ เพราะว่ามันเป็นผลที่ขี้กากขี้เกลือมากๆนะครับ เรียบร้อยครับผม รอบที่ 2 ผ่านไปนะครับทุกคน ตอนนี้เราได้อะไรมาบ้างนะ เราก็จะได้เป็นผลความรักเพิ่มมา1ผลนะครับ ตีนหมี ฟินิกซ์ แล้วก็ไฟนะครับทุกคน โอเค ผลแสงอีก1ผลนะครับ มังกรผมนี่เต็มแล้ว พิษผมก็จะเต็มแล้วนะครับทุกคน อะไรวะ สปินตึงๆ <laughs> สปิน เฮ้ย เฮ้ย บิ๊กมัมว่ะทุกคน เฮ้ย เวนอมว่ะ โมจิ เชดเอาว่ะ เฮ้ย ไอ้นี่มาตึงว่ะทุกคน ปั๊บ <laughs> เฮ้ย
Wow.
อย่าบอกนะ เห็นไหมครับทุกคน bloxfruits แม่งมีคนใจดีครับทุกคน ดู เอา What ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว โดนหลอกไปแล้ว โอ้เสียใจ <laughs> เสียใจ โดนหลอก ไปแล้ว มีใครสนใจจะเทรดกับสปินตึงๆไหมครับ มาพ่อหนุ่มมา สนใจไหมพ่อหนุ่ม ผล love diamond ได้ ฟินิก ปาตีนหมี อ่ะโอเคโอ้ถือว่าอ่ะ มาครับทุกคน ผมบอกแล้วสปินมันตึงครับ ใครๆเขาก็อยากได้กันทั้งนั้นแหละ ผลสปินถาวรตึงๆ เอาไปบินชิวๆทำภารกิจนะทุกคนนะ นี่เห็นไหม สปินมันตึงอะครับน้องๆทำไมหรอ ก็ผลสปินมันตึงอะครับ เฮ้ยผลเสือ เฮ้ยสปินสนใจไหมพ่อหนุ่ม ผลเสือโมจิเชดเค เอาวะเด็กมันเอาอะทุกคนยังไงครับ มาทรงนี้เหลี่ยมแน่นอน มาสปินว่าไงพ่อหนุ่ม FC FC คนที่เขาเป็น FC เรานะครับทุกคน ว้าว FC ว้าว โอ้โห FC ให้เราเยอะเลยครับทุกคน ถัดไปครับ FC FC น่าเป็นไง ถ้าคนทั่วไปเขาให้น้อยนะทุกคนนะ ถ้าเป็น FC นี่เขาให้เยอะเลยนะครับทุกคน น้อง TKP นะครับ เรียบร้อยครับทุกคน เสร็จสิ้นครั้งที่ 4 นะครับ ปิ้นตึงๆพ่อหนุ่ม เฮ้ย กาวิตี้ว่ะ ได้ โอเคครับ รอบสุดท้ายให้เลยละกัน มา ผลสปินถาวรตึงๆรอบสุดท้ายไปแล้วนะทุกคน1-0ชนะเรียบร้อยนะครับทุกคน ผมก็บอกแล้วผลสปินมันตึงใครๆก็อยากจะได้นะครับทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนสำหรับคอนเทนต์ของเรากากแลกเทพนะครับทุกคนนะก็มี FC เข้ามาร่วมสนุกด้วยแล้วก็บุคคลทั่วไปด้วยนะครับทุกคนนะ bloxfruits บอกเลยว่ามีผู้เล่นที่ใจดีค่อนข้างมากมายนะครับทุกคนไม่เชื่อลองไปทำตามดูได้นะครับโอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายครับผม